สาเหตุที่ผู้ชายเพิกเฉยคุณข้อหนึ่งเพราะเขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับคุณ ผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับคุณแล้วเนี่ย เขาจะเพิกเฉยคุณ เขาจะเมินเฉยคุณ เขาจะเฉยชา เขาจะไม่มาหา เขาจะไม่โทรหา เขาจะไม่ส่งข้อความหานะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะส่งข้อความไปหลายๆข้อความโทรไปหลายๆสายนะคะ เขาก็ไม่โทรกลับ เขาก็ไม่ตอบข้อความคุณให้สาวๆรู้ได้เลยนะคะว่าผู้ชายไม่อยากติดต่อหาคุณอีกแล้ว เขาไม่ได้คิดถึงคุณ เขาไม่ได้ต้องการคุณ เขาไม่ได้รักคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเขาไม่ต้องการคุณเนี่ย ก็คือแบบ nothing ก็คือเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วสาวๆต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้นะคะว่าผู้ชายเขาไม่ต้องการนะคะ จงหยุดส่งข้อความ หยุดโทรหาทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาชอบคุณแล้วก็อยากอยู่กับคุณอยากติดต่อหาคุณเนี่ย มันง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อคุณเนี่ยส่งข้อความไปใช่ไหมคะ เขาเห็นเขาจะรีบตอบกลับทันที แต่ถ้าผู้ชายไม่รีบตอบกลับก็คือเขาไม่ชอบคุณนั่นเอง หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณโทรไปหาเขาใช่ไหมคะ เขาเนี่ยจะรีบโทรหาคุณนะคะ แบบว่าเร็วเท่าที่จะเร็วได้ที่เขาจะตอบกลับหาคุณ นั่นเป็นเพราะว่าเขาแคร์คุณนั่นเอง เขาคิดถึงคุณ เขาอยากได้ยินเสียงคุณ เขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ยทำอะไรอยู่ ดังนั้นแล้วจงยอมรับความจริงว่าเขาไม่ได้ชอบคุณนั่นเอง ข้อสอง เขาเพิกเฉยคุณ นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ชอบนะคะ ในทางที่คุณชอบเขานั่นเอง สาวๆ จงรู้ไว้นะคะว่าถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะสวยเด่น คุณจะเก่ง คุณจะมีงานมีเงินเป็นของตัวเอง คุณรักผู้ชายคนหนึ่ง คุณชอบผู้ชายคนหนึ่ง อ่า คุณคิดว่าเขาต้องชอบคุณกลับแน่นอน เพราะคุณเนี่ยก็แบบว่ามีดี มีพร้อมทุกอย่างใช่ไหมคะ แต่ความรู้สึกของผู้ชายคนนั้นเมื่อเขาไม่ชอบคุณ ก็คือไม่ชอบคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะสวยมากเท่าไหร่ก็ตามนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่แมทชิ่งกัน มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ใช่นั่นเองนะคะ สาวๆ ต้องยอมรับในจุดนี้ด้วยนะคะ อย่าไปยื้อ อย่าไปขอร้อง อย่าไปอ้อนวอน อย่าไปตามตื้อเขานะคะ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย ฉันสวย เขาต้องชอบฉันแน่นอน ความรักนะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึกของคนสองคน คุณอาจจะเคยเห็นนะคะว่า เอ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย แต่ทำไมเดินไปกับแบบแฟนแบบหน้าตาแบบไม่ได้หล่อเลย ทำไมเขาถึงแบบว่าอยู่ด้วยกันได้ มันเป็นไปได้ไง นั่นมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ หรือคุณอาจจะเห็นผู้ชายหล่อมาก แต่เดินไปกับแบบผู้หญิงที่แบบไม่สวยเลย นั่นมันเป็นเพราะว่าเขาแมทชิ่งกัน เขาจูนกันติดนะคะ เขาเข้าใจกัน เขาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย เขามีความสุข ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดสาวๆชอบใครแล้วนะคะ แต่เขาไม่ได้ต้องการที่จะอยู่กับคุณ เขาเพิกเฉยคุณ นั่นแปลว่าเขาไม่ชอบในทางที่คุณชอบเขานั่นเอง มันไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นความรู้สึกได้นะคะ ดังนั้นแล้วจงยอมรับความจริง ปล่อยวาง แล้วก็คิดว่าเออ เขาไม่ใช่คนของฉัน แล้วคนเขาแบบมีความสุขหลั่นล้า ทำตัวเองให้ดีนะคะ ทำตัวเองให้มีคุณค่าวันหนึ่งนะคะ จะมี ผู้ชายนะคะที่เขาเห็นคุณค่าคุณนะคะ เขารักคุณและคุณก็รักเขาเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือเหตุผลนะทำไมเนี่ยเขาถึงเมินเฉยคุณทั้งที่คุณเนี่ยก็ชอบเขานะคะ นั่นคือสองสาเหตุสาวๆลองเช็คให้ดีๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากว่าเอ้ยทำไมฉันสวยฉันดีพอแล้วทำไมเขาถึงไม่ชอบฉันนะคะ ความรักเนี่ยคุณต้องรอคอยคนที่ใช่จริงๆมันจะง่ายมากๆทุกอย่างจะราบรื่นทุกอย่างจะลื่นไหลนั่นเองวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะคุณนุชขอให้สาวๆหนุ่มๆทุกคนมีความรักที่ดีมีความรักที่ยอดเยี่ยมรักตัวเองนะคะรักพ่อแม่รักผู้มีพระคุณเราและที่สำคัญนะคะถ้าใครมีลูกก็รักลูกด้วยนะคะคุณนุชขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะโดยรักจากคุณนุชค่ะ